เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้พิมพ์หัวโตหลังอาจารย์ทิมปี 55 เนื้อทองแดงรมดำรุ่นนี้จะเป็นพระประจำปี 2555 และรุ่นนี้ก็จัดได้ว่าเป็นรุ่นที่นิยมเพราะจัดสร้างในวาระที่สำคัญ เนื่องจากเป็นวาระครบรอบ 100 ปีชาตกาลพระครูวิสัยโสพลหรืออาจารย์ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ซึ่งนับจากพ.ศ.เกิดพ.ศ. 2455 และมีพิธีปลุกเสกหลายวาระนะครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกในวันเสาร์5ด้วย จึงทำให้พระประจำปีที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2555 จึงมีความนิยมมากกว่าพระประจำปีปีอื่นนะครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็ได้เข้าพิธีปลุกเสกรุ่นเดียวกับรุ่น100 ปีนะครับ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์แห่งยุคร่วมปลุกเสกมากมาย ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ดังสายใต้นะครับ แล้วมาชมหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์พระอาจารย์ทิมครึ่งองค์ครับ หรือพระครูวิสัยโสพล และหลังเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องมีการต่อโค้ดหมายเลข 55 นะครับ และจะต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพระปี 55 ครับ ส่วนเนื้อทองแดงรมดำนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่นิยมกว่าทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าครับ ส่วนพุทธคุณของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี่นะครับ ก็ครอบคลุมจักรวาลเลยทีเดียวแล้วครับ ก็เด่นไปด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายและเมตตามหานิยม และรุ่นนี้ต่อไปจะหายากนะครับ อนาคตสดใสครับ ตอนนี้ก็มาพร้อมซองเดิมจากวัดนะครับ
Wow.
และตอนนี้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจก็มีเก็บไว้นิดหน่อยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็รับประกันพระแท้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ID Line และเบอร์โทรไว้ให้ครับ และขอแจ้งอีกนิดนะครับ ทางช่องทางเพจเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เช็คเครดิตได้นะครับ
Okay.
ส่งจริงส่งไว คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ